สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64นะคะซึ่งงวดที่แล้วสูตรของเราตัวที่มันชนกันมากที่สุดนั้นมันไม่เข้านะคะมันไปเข้าตัวที่เราเป็นตัวกันไว้นะคะที่ลงคลิปให้มีทั้งหมดอยู่5สูตรนะคะตัวที่ชนกันครบทั้ง5สูตรนี้ไม่มีนะคะแต่มีชนกัน4สูตรก็คือ0ตัวเดียวนะคะ4สูตรคือ0ตัวเดียว รองลงมาก็คือ3สูตรก็คือ4 7 6 8อันนี้ไม่เข้าเลยนะคะแต่มันจะเข้าตัวกันนะคะมันจะเข้าตัวกันเลขที่ออกก็คือ5 7 9หลักร้อยคือ5นะคะหลักร้อยคือ5ซึ่งตัวกันของเราคือเลข5ตัวนี้ มันก็เข้านะคะเข้าในหลักร้อยซึ่ง จากสูตรที่ให้ก็คือจะมีสูตรที่1ตรงนี้นะคะสูตรนี้ค่อนข้างเดินดีนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่15แล้วสำหรับสูตรนี้แล้วก็ สูตร นี้ยังไม่เคยหลุดนะคะเป็นงวดที่13แล้วเรามาดูค่ะว่า2สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมแล้วก็สูตรที่บอกว่าเป็นตัวกันเนี่ย มันจะมีสูตรที่มันเพิ่งเดินเข้ามานะคะมันเข้าเป็นงวดที่7แล้วนะคะก็จะเป็นสูตรนี้ ที่ไม่ได้เอาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูเพราะว่ามันเพิ่งเข้านะคะ6งวดนะคะตอนนั้น6งวดก็เลยยังไม่ได้คำนวณให้แต่ปรากฏว่ามันเข้านะคะแล้วทีนี้เราก็นำมาให้เพื่อที่จะมาชนกับอีกสูตร2สูตรที่เข้าในงวดวันที่16พฤษภาด้วยนะคะว่ามันจะเดินต่อไหมสำหรับสูตรนี้ถ้าเดินต่อมันจะเป็นงวดที่8ไหมนะคะเพราะสูตรนี้เข้า7งวดแล้วทีนี้เราจะมี2สูตรเดิมแล้วก็อีกสูตรใหม่สูตรหนึ่งที่เข้ามา14งวดยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ14งวดยังไม่เคยหลุดเรามาดูค่ะว่ามันจะเข้าต่อได้อีกไหมนะคะ ก่อนอื่นดูสูตร เอาสูตรที่เราไม่ได้ทำให้ดูเมื่องวดที่แล้วที่มันเข้าก่อนนะคะสูตรนี้7งวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะถ้าจะเข้าอีกก็คืองวดที่8สูตรของเราจะใช้ หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2ก็คือ6นะคะหลักร้อย3ตัวครั้งที่4ก็คือ9นี่นะคะก็เป็น6บวก9นะคะ6บวก9ได้เท่ากับ15เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ5เป็นเลขเด่นตัวแรกสูตรนี้มีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวนะคะเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็ได้6เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่3ก็ได้9เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4ก็ได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3นะคะก็จะได้เลขเด่นอยู่4ตัวก็คือ5 6 9 3เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64นะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ เข้ามาแล้ว7งวดนะคะต่อไปดูสูตรที่2ซึ่งเป็นสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่เข้างวดวันที่16พฤษภาคม64นะคะสูตรนี้คำนวณ16งวดเข้า15งวดนะคะล่าสุดวันที่16พฤษภาก็ยังเข้าอยู่สูตรของเราใช้เส้นสีแดงตรงนี้นะคะใช้เส้นสีแดงนะคะเราใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1แล้วก็หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2นะคะหลักหมื่นคือ0หลักร้อยคือ3ร้อยครั้งที่1นะคะคือ3ร้อยครั้งที่2คือ0แบบนี้นะคะก็0บวก3บวก0ได้เท่ากับ3เป็นเลขเด่นตัวแรก สูตรนี้จะมีเลขเด่นอยู่6ตัวนะคะเลขเด่นอยู่6ตัวเพื่อนๆอย่าเพิ่งบ่นว่ามันหลายตัวนะคะ เพื่อนบางท่านนะคะดูเพียงแค่สูตรเดียวแล้วก็บ่นเลยว่ามันมีหลายตัวนะคะ ทีนี้ดู เลขเด่นตัวที่2นะคะเราจะบวกค่าคงที่1ก็ได้4เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1ได้5เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่2ได้7เลขเด่นตัวที่5เราจะบวกค่าคงที่ อีก1นะคะก็เป็น8เลขเด่นตัวที่6บวก1ก็เป็น9ก็จะได้เลขเด่น6ตัวก็คือ3 4 5 7 8 9เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่16พฤษภาคม64สูตรที่1นะคะสูตรที่1ซึ่งไม่ได้รวมสูตรนี้ให้นะคะสูตรนี้ ทำให้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะทีนี้เรามาดูสูตรที่2สูตรที่มัน ก็เดินค่อนข้างดี13งวดยังไม่เคยหลุดนะคะ13งวดยังไม่เคยหลุดก็เป็นสูตรเดิมนะคะสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่16พฤษภานะคะดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่1คือ3หลัก10ครั้งที่2คือ1แบบนี้นะคะ3บวก1ได้เท่ากับ4เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1ได้5เลขเด่นตัวที่3บวก1ได้6เลขเด่นตัวที่4บวก4ได้10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่5บวก3ได้เท่ากับ3มีเลขเด่นอยู่5ตัวสำหรับสูตรนี้ก็คือ4 5 6 0 3เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่16พฤษภาคม64นะคะสูตรที่2ซึ่งเป็นสูตรเดิมนะคะต่อไปดูสูตรที่3สูตรใหม่นะคะ14งวดยังไม่เคยหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ ให้ดูเส้นสีน้ำเงินข้างบนนะคะ เราใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะ หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1ก็คือ3หลัก10ครั้งที่2ก็คือ1หลักร้อยครั้งที่4ก็คือ1 3บวก1บวก1ได้เท่ากับ5เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็เป็น6เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่5เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ1เลขเด่นตัวที่4บวก1ได้เท่ากับ2เลขเด่นตัวที่5บวก1ได้เท่ากับ3เราก็จะได้เลขเด่นเพียงแค่5ตัวสำหรับสูตรนี้ก็คือ5 6 1 2และ3เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่16พฤษภาคม64สูตรที่3นะคะ เมื่อเรามาดูวันที่16พฤษภาปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ579นะคะ579หลักร้อยคือ5นะคะหลักร้อยคือ5ทีนี้สูตร1ก็มี5สูตรที่2ก็มี5สูตรที่3ก็มี5ก็เดินค่อนข้างดีทุกสูตรนะคะก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะคะสถิติ13 14 15งวดนะคะ ทีนี้เรามาดู เลขเด่นของงวดวันที่1มิถุนาว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ สูตรที่1นะคะสูตรที่1เป็น เส้นสีแดงข้างบนนี้นะคะเราจะใช้หลักหมื่นก็คือ8บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1ก็คือ8แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2ก็คือ6 6นะคะ8บวก8ได้16บวก6ได้เท่ากับ22เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น3เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่2เป็น6เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่1เป็น7เลขเด่นตัวที่6บวกค่าคงที่1เป็น8มีเลขเด่นครบ6ตัวแล้วสำหรับสูตรนี้ก็คือ2 3 4 6 7และ8เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64สูตรที่1นะคะต่อไปดูสูตรที่2สูตรที่2ก็คือเส้นสีเขียวนะคะ เราใช้ หลักร้อยครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2นะคะหลักร้อยครั้งที่1คือ8บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2ก็คือ1 8บวก1ได้เท่ากับ9เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ0เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1 0บวก1ได้เท่ากับ1เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4 4บวก1ได้เท่ากับ5 บวกค่าคงที่3 5บวก3ได้เท่ากับ8เราก็จะได้เลขเด่นครบ5ตัวแล้วสำหรับสูตรนี้ก็คือ9 0 1 5และ8เป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64สูตรที่2นะคะ ต่อไปดูสูตรที่3ต่อเลย สูตรที่3ใช้เส้นสีน้ำเงินข้างบนนะคะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะ หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่1คือ8หลัก10 3ตัวครั้งที่2คือ1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4คือ9 8บวก1บวก9ได้เท่ากับ18นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ8เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น9เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่5 9บวก5ได้เท่ากับ14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่1 4บวก1ได้เท่ากับ5เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่1 5บวก1ได้เท่ากับ6ก็จะได้เลขเด่นครบ5ตัวสำหรับสูตรนี้ ก็คือ8 9 4 5 6นะคะเป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64นะคะทั้ง3สูตรนี้ถ้าเราไม่รวมสูตรแรกนะคะจริงๆแล้วก็ควรจะรวมเนาะเพราะว่ามันก็เดินดีเหมือนกันถึงแม้มันจะแค่7งวดก็ตามนะคะ เมื่อเราดูตัวที่ชนนะคะ ตัวที่ชนกันทั้ง4สูตรนี้ปรากฏว่า ไม่มีนะคะไม่มีตัวไหนที่ชนกันครบ4สูตรเลยแต่ตัวที่ชนกัน3สูตรนะคะ3สูตรก็จะมีอยู่ก็คือ ตัวแรกก็คือ5นะคะ ตัวแรกคือ5ตัวที่2ก็คือ6ตัวที่3ก็คือ8ตัวที่4ก็คือ9มันก็อาจจะหลายตัวนะคะอาจจะหลายตัวแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีตัวให้เลือกนะคะอย่างน้อยเราก็มีตัวให้เลือกดีกว่าไม่มีตัวใดให้เราเลือกเลยนะคะสำหรับสูตรหลักร้อยนี้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีสูตรของตัวเองแล้วมีเลขเด่นของตัวเองแล้วลองเอามาชนกันดูมาเทียบกันดูว่ามีตัวไหนที่ชนกันบ้าง ถ้ามีตัวที่มาชนกันแล้ว มันอยู่ในสูตรที่มันเดินดีก็ความน่าจะเป็นมันก็จะมีมากนะคะตัวที่ชนมีโอกาสมามากกว่าตัวที่ไม่ชนแต่ตัวที่ไม่ชนไม่ได้หมายความว่ามันจะมาไม่ได้นะคะมันก็มาได้เหมือนกันแต่ว่าความน่าจะเป็นและโอกาสมันย่อมมีมากกว่าตัวที่ไม่ชนอยู่แล้วแน่นอนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสูตรของเรา ไม่มีใครทราบว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดไม่มีใครทราบว่าตัวเลขตัวไหนจะมาหรือตัวไหนจะไม่มานะคะขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูอีกว่ามีตัวไหนที่มันชนกันบ้างไหมเราลองมาดูตัวที่กันไว้บ้างนะคะถ้าสมมติว่าทั้ง4ตัวนี้ไม่มา5 6 8 9ถ้าสมมุติว่ามันไม่มาเรามีตัวที่กันไว้คือตัวที่มันเพียงแค่2สูตรนะคะตัวที่2สูตร ก็คือ3กัน3ไว้นะคะกัน3ไว้ซึ่งสูตรอื่นที่มันเคยเข้าและมันเคยหลุดแล้วมันกลับมาใหม่มันจะมี3อยู่นะคะก็ไม่แน่ว่าสูตรพวกนั้นมันจะเข้ามาแล้วก็สูตรพวกนี้มันจะหลุดมีสูตรที่หลุดสูตรที่เข้านะคะเราก็กัน3ไว้เผื่อนะคะเพราะว่าหลักร้อยของวันอังคารนะคะถ้า เลขออกวันอังคารหลักร้อยของวันอังคารตัวที่เด่นก็คือ6 4 9 3 7นะคะจะมี6มี4มี9มี3มี7นะคะสำหรับหลักร้อยบนงวดวันอังคารนะคะถ้าเรามาเทียบชนกับเราก็จะมีอยู่ในนี้นะคะมีอยู่ในนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดนะคะถ้าใครคิดว่าสูตรเลขดับของตัวเองมันยังใช้ได้อยู่ก็ลองมาตัดดูว่ามันจะใช้ได้อีกหรือไม่นะคะ ตัวกันอีกตัวหนึ่งก็คือ4นะคะมันชนกัน2สูตร แต่ก็ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองเลือกเอานะคะเลือกเอาเพราะดิฉันไม่ทราบว่าตัวไหนมันจะเข้าแต่ที่ทำให้ตามสูตรนี้ทั้ง4สูตรสูตรนี้นะคะดูสถิติของสูตรนี้ก่อนคำนวณ16งวดเข้า15งวดนะคะตั้งแต่วันที่1ตุลาคม63นะคะความน่าเชื่อถือมันก็มีมากพอสมควรนะคะมันมาหลุดงวดเดียวก็คือวันที่16กุมภานะคะ หลุดวันที่16กุมภาหลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่นะคะวันที่1มีนาคมมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคะแล้ววันที่1มิถุนายนมันจะเดินต่อไหมสำหรับสูตรนี้มีเลขเด่นอยู่6ตัวก็คือ2 3 4 6 7 8มันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้เราก็ไปลุ้นกันนะคะยังไม่มีใครตอบได้นะคะสำหรับสถิติ15งวดที่ผ่านมานะคะถ้ามันเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่16ค่ะ แล้วก็สูตรนี้เหมือนกันนะคะสูตรนี้13งวดยังไม่เคยหลุดเลยมีเลขเด่นเพียงแค่5ตัวเท่านั้นตั้งแต่วันที่16พฤศจิกายน63นะคะก็เดินมาเรื่อยๆนะคะยังไม่เคยหลุดสำหรับสูตรนี้13งวดรวดนะคะ ความน่าเชื่อถือก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะคะมีเลขเด่นอยู่5ตัว90158ตัวไหนจะมาในหลักร้อยบนงวดวันที่1มิถุนายน64สูตรนี้จะไปต่อได้อีกไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะแล้วสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง14งวดรวดยังไม่เคยหลุดเลขเด่นก็5ตัวเหมือนกันนะคะตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน63ก็เดินมาเรื่อยๆสำหรับสูตรนี้เข้ามาเรื่อยๆยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ก็ยังเข้าอยู่ แล้ววันที่ 1 มิถุนายน 64 89456 ยังจะเดินต่อได้อีกไหม จะเป็นงวดที่ 15 อย่างต่อเนื่องได้หรือไม่ เราก็ไปลุ้นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดตัวไหนจะไปต่อตัวไหนจะไม่ไปนะคะ แล้วก็สูตรนี้สูตรที่ มันเพิ่งเข้ามาได้ 7 งวดนะคะ เพิ่งเข้ามาได้ 7 งวดของงวดวันที่ 16 พฤษภาที่ งวดของวันที่ 16 พฤษภาที่เป็นตัวกันไว้ให้นะคะ มันก็ยังเข้านะคะเลข 5 นะคะ แล้ววันที่ 1 มิถุนา5693 จะเดินต่อได้อีกไหมนะคะ เมื่อเรามาชนกันก็ถือว่า ถ้ามันไปต่อก็จะเป็นงวดที่ 8 นะคะสำหรับสูตรของเราทั้ง 4 สูตร ระหว่างสูตรที่เดินดี 15 งวด 13 งวด 14 งวด กับ 7 งวด ตัวไหนจะมาตัวไหนจะหลุดเราก็ลองไปลุ้นกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปที่จะลงให้ทั้งสูตรแต้มบนแต้มล่างนะคะ แล้วก็วิเคราะห์หวยที่จะออกวันอังคารให้ท่านผู้ชมได้ดู เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสเข้าได้เท่าๆกัน ไม่การันตี 100% นะคะ ผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าทราบจริงๆว่า มันจะเข้าหรือมันจะไม่เข้านะคะ ทุกอย่างพูดไปตามสูตรและพูดไปตามสถิติเท่านั้นนะคะ หวังว่าวันที่ 1 มิถุนายน 64 เพื่อนๆจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ